อ้ามกัดสิลูกกัดกัด
หายไป
พี่ก็หนูกัดไม่ขาดนะลูก
<laughs> ป้อนข้าวพี่
ไม่ยอมกินเหรอ
ใช่ไม่ยอมกินข้าว
สิกินเร็วๆสิ กินเร็วๆสิกินเร็วๆสิจะได้ป้า
เขาอยากเดินหรือเปล่า
หนูจะกินเปล่าๆอ่ะกิน
ให้เขากินนิดนึงก่อนให้เขากินนิดนึงก่อนนะ
หมดเร็ว
อร่อยเห็นไหมก็ดีหนูกัด
พอจะไปอีกแล้ว
เอาร้องทำไมอ่ะ ไม่เอาอันนี้
ก็ดูสิทุกคน ลูกร้องไห้อย่างนี้
เอาปะ เอาปะกินเร็วๆสิอ่ะ
ให้
จะให้ไลฟ์ต่อไป ตอนก่อนไลฟ์ก็ยังเห็นกินอยู่ดีๆ